ไม่ได้นะ อย่าเข้าไปสิ ชิวชิวก็บอกแล้วไงว่าอย่าเข้าไป นี่ไม่ได้นะ
ทำอะไรอยู่เหรอ มายะ
ผีเสื้อถูกเผาหมดเลย ทั้งที่เราอุตส่าห์คอยไล่แล้วแท้ๆเชียว นี่ อย่าสิ เดี๋ยวก็ตายหรอก อย่าเข้าไปใกล้ๆสิ
เจ้าพวกนี้ไม่ใช่ผีเสื้อหรอก
เอ๊ะ
แมลงเม่าต่างหาก เพราะงั้นถึงไล่ไปก็เปล่าประโยชน์ พวกมันน่ะโง่อย่างนี้ มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ช่างโง่จริงๆเลย ดูไว้ซะ สมมติว่า โลกนี้อยู่ในความมืดมิดมาตลอด และมีเปลวไฟนี้เป็นแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวแล้วก็
แล้วยังไง
ถึงแม้จะรู้ว่าร่างกายนี้ต้องถูกเปลวไฟเผาไปก็ตาม ฉันเองก็คงกระโดดเข้าหาเปลวไฟ โดยไม่ลังเลเหมือนเจ้าพวกนี้แหละ และถึงปีก จะถูกเปลวไฟเผาไป ตกลงสู่พื้นดินมอมแมมมากสักแค่ไหน และเปรอะเปื้อนไปหมดจนไม่รู้ว่าเป็นตัวฉัน ถึงยังไงฉันก็กระเสือกกระสนเข้าหาเปลวไฟนี้อยู่ดีนั่นแหละ
ท่านพี่คะ
สำหรับตัวฉันแล้วเปลวไฟนี้ก็คือตัวเธอนั่นแหละมายะ
เรา ไม่รู้เรื่องเลยว่าท่านพี่ พูดเรื่องอะไรอยู่ ท่านพี่ คงจะเห็นชะตากรรมที่ตนต้องประสบ ด้วยความสามารถของเนตรมังกรแล้วก็ได้
สำหรับตัวฉันแล้ว เปลวไฟนี้ก็คือตัวเธอนั่นแหละ
ตอนนั้น เราตอบกลับไปว่ายังไงกันนะ
คุณบุญชิจิ คุณบุญชิจิ คุณบุญชิจิ
นี่คุณจะทำอะไรกันคะนั่นน่ะ หยุดเถอะนะคะ คนไข้คนนี้อาการสาหัสมากนะคะ ยังไม่อยู่ในสภาพที่จะให้เข้าเยี่ยมได้หรอกค่ะ กรุณาออกไปก่อนนะคะ
คุณบุญชิจิ
เร็วเข้าสิคะคุณ โอ๊ย
อย่ามาโวยวายอย่างนั้นสิ มันหนวกหูซะจนนอนไม่หลับเลยอ่ะ
คุณบุญชิจิ
ไอ้ มันเยี่ยมเร็วจริงๆเลยนะ
แล้วจะจับไปจนถึงเมื่อไหร่กันคะเนี่ย
เออ
อาการดีขึ้นแล้วนี่ครับ อย่างนั้นเองเหรอครับ คุณบุญชิจิไปห้ามคุณชินเอาไว้สินะ
ฮะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแค่ไปตามน้ำเท่านั้นเองตามน้ำเท่านั้นน่ะ
ผมจะช่วยอะไรไม่ได้เลย ถึงจะเห็นสภาพของพวกพ้องคาตานะที่ถูกจัดการแล้ว ผมก็ยัง ทำได้แค่ ผม กับคุณชิน
ฉันคบกับชินมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็เห็นเอาแต่ทำตัวเรื่อยเปื่อยไปวันๆ พูดตามตรงเลยว่า มีบางเรื่องที่ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าเฉพาะเวลาที่ต้องปกป้องมายะจังเท่านั้นที่เจ้านั่นน่ะจะจริงจังแล้วเอาเป็นเอาตาย
มายะ
เจ้านั่นจะมีชีวิตก็แค่ช่วงเวลานั้น เหมือนกับว่าที่นั่นเป็นที่ที่เขาต้องการอยู่เพียงแห่งเดียวบนโลกใบนี้ เจ้าคนโง่ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยก็คือตัวฉันนี่แหละ ทั้งที่ อยู่ด้วยกันมาตั้งเกือบ10 ปี แต่เพิ่งจะมารู้เรื่องที่น่าคิดได้ง่ายๆเอาตอนนี้
คุณบุญชิจิ
วันนี้ผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ได้ชมในสิ่งที่ตื่นเต้นสนุกสนานมากเลยล่ะครับ ท่านเจ้าสำนัก
ก็แค่ปาหีเท่านั้นเอง ต้องมาคิดเรื่องเกี่ยวกับนัตสึเมะชินกันใหม่แล้วล่ะนะ ช่วยรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับนัตสึเมะชินตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาให้ได้
ค่ะ
รีบหน่อยนะ
ค่ะ
จะกำจัด นัตสึเมะชิน อย่างนั้นเหรอผมเห็นว่าคนคนนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับ แม้แต่ในเวลาที่เจียนตาย ก็ยังมีจิตอันแรงกล้า ที่คอยใฝ่หาพลังของเนตรมังกร และที่เหนือสิ่งอื่นใด มันก็คือความรู้สึกที่แข็งแกร่งของเขานั่นแหละ หากใช้ดีๆแล้วล่ะก็ ยังมีประโยชน์ต่อการสร้างนักสู้สมบูรณ์แบบที่ท่านเจ้าสำนักปรารถนาอยู่ไม่ใช่หรือไงล่ะครับ
คิดจะมาออกความเห็นกับฉันหรือหูเชงฮะ
มิได้เลยแม้แต่น้อยครับ ถือซะว่าเป็นคำพูดลอยๆจากผู้ที่ใช้ชีวิตในวงการมืดของไต้หวันก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ เรื่องของท่านมิซึโอมิ
เอ้ยขอโทษค่ะ มาคุงขอโทษซะสิ เอ้ามาคุง ไม่เป็นไรนะคะ โอ้ย ตัวคุณสั่นอยู่นี่คะเนี่ย
ท่าทีในระยะนี้ของท่านมิซึโอมินับว่าแปลกไปอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับไร้ซึ่งจิตใจในการต่อสู้จนการฝึกซ้อมไม่ซึมซาบเข้าสู่ตัวเลย จะมีอะไรเกี่ยวข้องกับนัตสึเมะชินหรือเปล่าครับ
สักวันแสงสว่างจะต้องกลับคืนมาพร้อมปล่อยแสงที่สว่างจ้าถึงขนาดไม่ยอมให้มีความมืดหลงเหลือไว้แม้แต่นิดเดียว
มายะ มายะ อย่าไปนะ มายะ
ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ไปไหนอยู่แล้วล่ะ ท่านพี่ ว่าแต่ ยังอุตส่าห์ถูกอัดซะน่วมแบบนี้ได้อีกนะท่านพี่ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้เห็นท่านพี่ในสภาพอย่างนี้ คนที่ใช้กำลังหยุดท่านพี่ได้แบบนี้ นึกว่าต้องเป็นหน้าที่ของเราซะอีกนะ ว่ากันตามตรง ก็รู้สึกสับสนพอตัว ท่านพี่ ยังจำเรื่องแมลงเม่ากับเปลวไฟได้อยู่หรือเปล่า พอมานึกๆดูแล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นสินะ ที่ท่านพี่เป็นห่วงเรานะ
อะไรกันท่านพี่ ตื่นอยู่เหรอ ปล่อยสิ
อย่าไปนะมายะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เราอยู่ที่นี่แล้ว
ฉันกลัวมายะ เปลวไฟ กำลังเผาฉันอยู่
ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้วล่ะ ยังมีเราอยู่นะ
มายะ มีเธอเท่านั้นที่เป็นแสงสว่างของฉัน เป็นเปลวไฟของฉัน มายะ
จริงสิ ในตอนนั้นเรา
สำหรับตัวฉันแล้วเปลวไฟนี้ก็คือตัวเธอนั่นแหละ มายะ
ไม่เอาหรอก
เอ๊ะ
เราไม่อยากเป็นเปลวไฟหรอกไม่อยากเป็นเปลวไฟที่เผาท่านพี่หรอก
มายะ
เราขอเป็นผีเสื้อดีกว่า ท่านพี่เองก็เป็นผีเสื้อเหมือนกัน เราขอเป็นผีเสื้อกับท่านพี่ดีกว่า หากอยู่ในเปลวไฟกับท่านพี่ และถูกเผาไปพร้อมกันแล้วแล้วก็ เราก็จะ ไม่กลัวอย่างแน่นอน